สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมมื้อนี้ผมมีอย่างไรครับผม งัดเนาะครับ
ครับผม
<laughs> มากินข้าวครับพี่น้องได้เนื้อมาครับผม อาจสิบ่ได้ก้อยดอกครับเพราะว่าเครื่องในมันได้บ่ครบครับ ได้แต่ตับมาครับกับเนื้อก็เลยสิจุเลย
แม่นครับผม
พาพี่น้องจุแล้วก็สิเฮ็ดแจ่วเฮ็ดแจ่วปันพี่ปันน้องเบิ่งครับผม สูตรแจ่วจุครับผม จุเนื้อสดๆเบิ่งครับผม เดี๋ยวมาเก็บผักก่อนเฮา ผักหูเสือเบิ่งมากินข้าวกับคนป่วยมื้อนี้มากินข้าวอ้างอุ้ยซอบครับ <laughs> กินข้าวกับคนป่วยมื้อนี้ อ้าวเก็บใบหูเสือนี่ครับกินกับอันนี้ กินกับอันจุครับผม ใบหูเสือ นี่ครับจักภาษากลางเขาฮ้องใบหยังดอก แต่ว่าหอมครับผม อืม ฮ้องหูเสือคือกันบ่แม่ นี่
เรากำลังเห็ด
นี่ครับก็เอาหลาย
ข้าว
รสชาติมันจะเป็นหึ่นๆครับผมใบหูเสือนี่ อุ้ยปลูกไว้หน้าบ้าน นะพี่น้องมาบัดนี้เฮ็ดแจ่วก่อน อยู่บ้านอุ้ยซอบครับมื้อนี้ นะครับพี่น้องอันดับแรกเฮ็ดแจ่วก่อนครับผม แจ่วจุครับ พริกป่นครับผม ข้าวคั่ว
ไอ้ที่ไข่ติด
ข้าวคั่วใส่หลายๆ พริกป่นข้าวคั่ว น้ำปลาครับผม
อืม
น้ำปลา ผงชูรสเท่าเดียวกอบ มันนู้นในตะกร้าฮะ อันนี้บีคมครับผมเอาบ่ได้บีไอถุงมาใส่บีขวด นี่ อุ้ย ผงชูรสครับใส่หลายแซ่บหลายหยอก <laughs> เออ
ใส่ตามใจชอบ
อุ้ยบาดนี้ สดเลยล่ะก๊อฟเอ้ยได้สดเลยล่ะนี่ นี่ นี่ ซิมซิมก่อน เฮาสิกินสดๆเลย เนาะ
ครับผม
เอารายการมานี้ ซอยหอมใส่ หอมต้องใส่ทุกอย่างหอมรวม หอมชีเดี๋ยวก็หอมชี ซอยไปนำเห็ดกินไปนำเลยเนาะ
นี่นะครับ
นี่แซ่บ ซอยไปนำกินไปนำ โอ้กินอ่างอุ้ยชอบแล้วกินอ่างคนป่วยแล้ว อุ้ยเอาจักบวกก่อนบอกอุ้ย อุ้ยบอกอย่าให้เศร้าเด้อเนาะ อย่าให้อุ้ยเศร้าเด้ออุ้ยวะ โอ้กรอบน้ำจิ้มเนาะเกือบความ ผักกับเฮากับลายเอาแบบรุ่นสดใส่เลยเนาะ นั่นละ ชิมดู ถึกปากถึกใจอยู่บ่ อือหือ
โอ้ยขมปิด
ได้ ได้การเลยเนาะ
ในการครับ
เฮ้ยหัวประคอมาได้ไหมเวลเวลคัมดิ้งเวลคัมดิ้ง ก่อนกินเขามันต้องมีจักหน่อยเนาะ เวลคัมดิ้ง
แม่นครับผม
เอาสิตัด ตับตอนใหญ่ๆเลยครับผมนี่ นี่ครับผม ก๊อปเอาดูอาปาก
โอ้ โทษอันนี้ครับ
<laughs> อือ
แค่ข้าว
เขาห้องว่ากินข้าวแซ่บเนาะ
แม่นครับผม
เวลคัมดิ้ง
ด้วยความเสียดาย
มาครับนี่
อุ้ย ขาดบ่ได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยววะ แก้ข้าวก่อนเป็นเอ่อยาสมุนไพรครับผมของอุ้ย
เดี๋ยวน้ำมา น้ำอยู่ไหน ได้
สดเอาเลยครับพี่น้อง อืมคำแรก อืม ขม <laughs> ผักกาดกล่อง อืม <coughs> จะกินแก้มเพกา บักลิ้นไหมย้อนแสงเนาะพี่น้อง
เอาออกรถใหม่นะครับ ไปเที่ยวเหนือ
ย้อนแสง
เที่ยวสะพืชนี่
อืม ถ้าจะกินสดๆเลย ลองบ่
พี่โอผมเคยกินวะ
บ่
ต้องลองอ่ะ
บ่เคยต้องลอง เอา เอาแบบ มีเดียม เฮ้ยบ่แม่น easy easy เด็กๆ เอาไหมเอาไหมตับนี่ อืมเลือกเอาเลย
เดี๋ยวปิดก่อนแม่
มือ นางสมุนไพรป่ะ
อื้อหือ
ป่อ เนื้องาม เอาตอนสำใดนี่
ร้อยคูณร้อยครับ
ร้อยคูณร้อยพอได้ อืม อืม
นะครับผม
โอ้ยว่ะ ใส่ไปเลย อืมถึกเนื้อคักมื้อนี้ เสียดายบ่ได้คันแทนากับสามสิบกีบ เอาบายไปได้ใส่ระบบหมากลิ้นไม้
ขมแล้ว
เอา <laughs> หวานเป็นลม
เอา
ขมไม่กิน
<laughs> อู้แซ่บ
ให้กาเนาะ
ครับ
ใส่ใส่ลองมาดู
ยอดเลย
เห็ดคือเขาเห็ดอันซูชินะ
โอ้โห
นี่ครับได้ปะเนาะ
อ่าอืม
ห้องห้องเลยโอ้ <laughs> หอมเน็ตได้เนาะกับบักเส
ครับ
เออบ่สู้บักเสเสมันกินจุแซ่บเลยมามาชวนชวนน้องชวนตับมาคนละตอนเลยคีบเนื้อพร้อมคีบเนื้อพร้อมเออนี่ครับมาแจ๋ว
ว้าว
โอ้ไอ้ต้องสดเด้อ
เราใส่คันสู้บ่ได้บ่
เออสดเลยสดเลยสดเลยนี่
ครับ
แจ๋วอืมมาแม่มา <coughs> อืมเอาอีกบ่อืมติดใจเว้ยอืมกินตอนแรกมันสิขมพอกินไปเรื่อยๆมันสิหวาน
ว้าวครับ มันตัดกันกับบีพอดีเลย
แม่นอืม <coughs> ผักกาดกล่องมากแล้วอืมแต่เดี๋ยวสมุน
โอ้โห
น้ำสมุนไพรว่ากินข้าวแซ่บหรอ
แม่นครับผมอืมผมบ่เคยเด้อครับอันนี้ครับ
อืม
ครั้งแรกคือกันพักพักยังครับ
ผักกาดกล่อง
ก้านกอง
อืม
ผมต้องจิ้มป่ะ
อืม
อืม
นี่ครับ ตับเน้นๆคุย อืม
อ่า
อืม
แซ่บอุลัว
สุ ดยอด
นะครับผม
มาเด้อพี่น้องเด้อพายทิพเขามาครับผม
ผมได้สูตร ได้สูตรน้ำครับ อือหือ
สุดจัด
ลูกโดด
อ่าเผ็ด ถ้าเข้ากินบางนี่แม่ตามไป แห้งเผ็ดหลาย โอ้นี่ เคยลองหรือยัง
ใบหูเสือ
อ่ะนี่ครับ เขาเห็ดแบบ เมี่ยงเลยก๊อป นี่ตับ เนื้อตับใส่เลย
ปัดโท
สุดจัด เผ็ด เอา นี่ครับ หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยมา อืม กลิ่นมันหินดังเนาะ ใบหูเสือ ครับ
โอ้
อืมเดี๋ยวกัน น่าได้กินเลยครับจุนี่ ตั้งแต่ ข่าวข่าวดังเนาะ
แม่นครับผม
อืม มาอยากกินเลือดแปลงแบบ ข้าวหมูบาทนี่
เปลี่ยนกันเป็น
อืมนี่อย่างวะ อืม สดเอาเลยครับ แจ่วเฮาหลาย นี่ อืม ห้ามถอย
ป่า
นี่ ซอยไปน้ำกินไปน้ำนะครับมันยังแซ่บ แบบนี้เลย ซดแจ่วขมๆครับผม แจ่วเพีย <coughs> เกือบออกดังนะ
อืม
มันเผ็ดแล้วมันหยุดบ่อยู่เนาะ
เนี่ยพี่
มาครับผมเอาไหมต๊อบคนละตอน
ปัดเถอะ
แซ่บ บ่ต้องบรรยายเลยครับ
โอ้ยผู้สาวงามเลย
อืมตอนสุดท้าย
กอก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 ไหม
อืม ยอดกอกครับแมวมาให้ เป็นผักที่เข้ากับเนื้อ มากที่สุดอีกชนิดหนึ่งครับผม ยอดกอก เราถ่ายลงกลุ่มดูก็ถ่ายลงกลุ่มดู นะฮะ
ส่งให้ซีลนะครับ
บอยู่บ้านกันดีนักซุมนี่
ต้องเจอแบบนี้
เออ เอานี่นี่นี่ไหม จุตอนใหญ่ตอนใหญ่นี่นี่นี่ อุ้ยเบิ่งครับนี่ ว้าย อืม เราบอกว่าเขาเป็นปอบบ่
บดเหรอครับ
บ่เหลือแล้วกินปลานี่
อือหือ
ถ้ากินปลาเนี่ยข้าวเที่ยงข้าวแลงบ่ได้กินแล้ว เช้าเที่ยงแลงเลยเลยครับนี่ รวบยอด อืม แซ่บเกิน เอาให้หมดเด้อ
โอ้โห เจียวมืดก่อนแล้วครับผม เหลือสำนี้แหละ
รุ่นสดเนาะ
ให้ไปนับ กินกันเลย
แซ่บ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  ส่วนมากมีแต่ก้อยกับไปคาน เนี่ย
ป่า หยุดบ่อยู่
อืม
ยอดครับ
บายบาย เฮ้ย ไอ้บ่ไหวแล้ว อยู่แล้ว บ่สู้กอบครับมื้อนี้ อืมตามตามเลยอืมวันนี้แม่ตาม
อืม
อืม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง แซ่บหลาย
ครับผม
เอาให้มันหมดเด้อ อิ่มแล้ว
โอ้